คิดว่าโนอึลชอบ character ไหนคะ
จอนนี่ค่ะ
อ่าเพราะอะไรเอ่ย
เอ้ยมันเปลี่ยนคำตอบอย่างนี้ได้เหรอ
ได้ก็เมื่อกี้เขาเรียกว่าอาจจะเข้าใจผิดกันนิดนึงเออ
อ่า
แบบว่านิสัยเหมือนโนอึล
ตรงไหนตรงไหนเล่าให้ฟังหน่อย
จะแบบ
เป็นคนฮอตเหรอ
มีเจ้าชู้นิด
เอ้ย
เออคุณจริงหรือเปล่า
เกิดมาผมยังไม่เคยทำตัวเจ้าชู้เลย
ให้ ให้ให้โอกาสแก้ตัวนิดนึง ให้โอกาสแบบแก้ตัวด้วยตัว
แล้วก็มีบ้าง
มีบ้างที่
ทำทำทรงไปกันแหละ
อ๋อทำทรง
แต่แต่จริงๆแล้ว
จริงๆเป็นผู้ชายอบอุ่นครับ
อ๋อ
อบอุ่น
ไม่ได้เจ้าชู้
ไม่ได้เจ้าชู้
แค่ทำทรง ไหนลองแกล้งแกล้งเจ้าชู้ให้ดูหน่อย ถ้าสมมติแกล้งจะเป็นประมาณ
อยากเห็นอ่ะ
สมมติว่ามีมีผู้ชายเดินผ่าน อ่าอ่ะลองลองลองไกลจังผ่านเดินผ่าน เออ แล้วจะใช้ประโยคมัดใจเขาว่า
ไปกินซอยจุบอ
ๆโนอึลเราไปเกาหลีเกาหลีเอาใหม่
อ๋อเอาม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 า
ลืมลืมโทษโทษ
โอเค โอเค
หาทางไปอยู่แล้วครับ
คุณทำอะไรจับตัวผมเลยนะ
ผมเห็นคุณหาทางหาทางไม่เจอหรือเปล่า นี่
ทำไมคุณคิดว่าผมหลง
คุณกำลังจะไปไหนครับ
อ๋อ ผมจะไปหาห้องน้ำฮะ
ห้องน้ำเดี๋ยวคุณตรงไปนะครับผมเดี๋ยวคุณเจอประตูสีแดงคุณเลี้ยวซ้ายนะ แล้วก็เลี้ยวขวาสองทีคุณจะเจออ่าบานพับนะครับผมแล้วคุณเปิดเข้าไปถึงเลย
อันนั้นทางไปห้องน้ำหรือทางไปหัวใจคะ
ทางหัวใจพี่ครับ
เออ
ทางไปหัวใจพี่ครับ
โอเคขอเสียงปรบมือให้ทั้งสองคนด้วยนะคะ
ได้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 
แล้วก็เดี๋ยวเรา
อืม